ลาลิสลามิลาลิสลามินาทีนี้ใครร้องใครเต้นเพลงนี้ไม่ได้นายก็ออกจากแก๊งเราไปเลย แบบเบาๆก็ขอแค่แต่งตัวเหมือน
นี่ดูมาทั้งวันนี้ยังไม่อินเลยสักชุดนึงเนี่ยเอาจริง
เละเอง
จ้า เจเชื่อแล้วว่าน้องเอ็มไม่อิน ไปดูคนที่เขาอินกันดีกว่า ถ้าปากข้าวสารเสกเนี้ย อินกันทั้งบ้านทั้งเมือง
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도. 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 You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도.
คือเจว่าบางทีก็เว้นน้องหมาไปบ้างก็ได้นะคะ
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도. 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat.
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan Page ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ